เอาเอาเรื่องมาเลยครับอ่าตัวแทนมา โอเค มาเลยครับเพลิน มีเอาเจ้าที่มีนะครับเอาเบลมาเลยครับมาเลย ได้สามชุด นะ หลักการนะครับก็คือ เช็คนะครับตำแหน่ง angle ก็คือจุดใบโพธิ์ฉีกหักแตกไหมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับถ้าเป็น full harness แบบนี้นะครับอันนี้แบบ full harness ก็คือสวมใส่อย่างนี้ถูกไหมครับ หลักการในกรณีถ้า
ตัวนี้ใส่ยากเหรอพี่
ถ้าถ้าเราเป็นคนเดียวอันดับแรกให้เราใส่ครับ ใส่ carabiner ก่อนนะครับ ตัวนี้ใส่ carabiner ล็อกตัวนี้ก่อน หลังจากนั้นแล้วให้เราถือไปนี้ครับ ในกรณีถ้าเราคนเดียวนะคนเดียวนะใช่ป่ะครับ มันจะมันจะใส่ง่ายเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราล็อกอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไหมครับ เห็นไหม เห็นป่ะ แล้วเราก็คือ ให้ใส่จากล่าง ล่าง กลาง บนอ่าโอเคครับ ลองดูครับ อ่า
โอ้ยตัวนี้อร่อย
เอาตัวเล็กๆมาเลยครับผู้หญิงมามา ปึ๊บ อ่า อ่าล่าง อ่า อ่าลองเลยครับเอาเลยครับอรัญญากินไปเลยครับนู่น
เฮ้ยนะมึงเนียนแล้วมึงยังไม่ใส่ใช่ไหม
อ่า
อย่าให้พี่ใส่เลย
มา ตรงนู้นครับเสาหนึ่งเสาหนึ่งอ่าน้าลองเลยใส่ฮุก
แล้วมันเอาคล้องอะไรอ่ะ
อ่า อ่า มีอ่ามันมีล่างกลางบน โอเค
อ๋อที่ใส่อยู่อย่างนี้
ถ้ามันเกิด acting มา คุณว่าอันไหนแข็งแรงกว่า อ่าเพราะอะไรครับนะ มันใหญ่มันรับน้ำหนักได้ดีกว่าอย่างนี้เป็นไงครับ ถ้าเจอไซส์อย่างนี้ ถ้าเจอที่ไซส์เอออย่างนี้
อาจารย์แล้วดูดูตรง
นั้นอุปกรณ์ safety ถามว่าผู้รับเหมาคุณไหวไหม ไม่วะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะครับ สมัยก่อนชุดเนี้ยประมาณต่างตรงไหน อ่ะ ขอพี่รูปหล่อหน่อยครับ เชิญครับท่านอ่า มาเลยครับรูปหล่อ โอเคขาซ้ายขาขวาก็ได้โอเค นะครับ แต่ที่จริงที่จริงเราใช้แบบรัดเอาก่อนก็ได้อันนี้เราเสียเวลาเสียเวลา แต่ของอาจารย์ที่ใส่มันจะล็อกเห็นไหมใส่ขามันไม่
ข้างเลย
สองขามึงใส่กางเกงมึงใส่ขาเดียวเลย มึงใส่สองข้างดิแม่ อ่า อ่าใส่ขาโอเค เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา
safety
อ่า อ่าโอเค เห็นไหมโอเค
รู้
ฟิตไหมมันก็กดให้เข้าพอดี นะก็ชุด full harness เหมือนกัน full harness แต่ประเภทโรยตัว rescue แตกต่างอ่ะใช่ใช่โอเคอ่ะช่วยใส่ด้วยโอเคช่วยช่วยอ่ะสวมหมวกอ่ะโอเค ได้ไหม ได้ปั๊บนะ โอเค นะครับอ่ะ เราโทรศัพท์หล่นหล่นไหมไม่หล่นนะโอเค ขึ้นมาหน่อย ได้ไหม ใส่ใส่เข้าไปตรงนี้อ่าเข้าไปในนี้ อ่านี่ไงบ้าง อ่าเข้าไป อ่า ใช้ตัว มีผู้รับเหมาใช้ลายไหม ใช้ลายนะครับ ในกรณีที่เป็นหลังคาเรามีไหม นะครับ ตัวนี้ใส่ carabiner ล็อกตัวนี้ก่อน หลังจากนั้นแล้วให้เราถือไปนี้ครับ จากล่าง ล่าง กลาง บนอ่ะโอเคครับ ลองดูครับ อ่า อ่าล่าง อ่า ซ้ายไง ปล่อยไปครับบิ๊ก
ไหนกลางอะ